พลเอกประยุทธ์จะกลับมาอีกครั้ง เคยพยากรณ์ไว้ว่าดวงยังดี จะมีพรรคการเมืองถูกยุบเป็นข่าวใหญ่ สสเป็นโมฆะ
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
ดวงการเมือง ดาวอาทิตย์จรอยู่ในราศีพฤษภร่วมกับดาวมฤตยูวันที่สองมิถุนายน ดาวพุธจะร่วมลงมาสมทบ คนการเมืองจะคุยกันไม่ลงตัว พรรคที่ได้อันดับหนึ่งจะแตกพ่ายยับสับสนไปไม่ถูก เมื่อเจอมนทางการเมืองของคนรุ่นเก่าสะกดดับฝัน ถ้าพรรคไม่ยุบหายก็กลายหันไปเป็นฝ่ายค้านอีกชั่วนาตาปีจงจำคำทำนายนี้ไว้ รัฐบาลใหม่เสียงไม่มากและไม่น้อย แต่อยู่ได้ไปได้ และทำให้เกิดความเชื่อมั่น นักลงทุน นักธุรกิจ ชื่นชม ลงทุนต่อยาวๆ หุ้นจะดี เศรษฐกิจจะคล่องตัว พรรคที่ได้เสียงคะแนนมาเล็กน้อย แต่พอรวมๆแล้วไม่น้อย จะร่วมใจกันสร้างชาติ พัฒนาชาติตามวิถีประเพณีอันงดงามด้วยค่านิยมสังคมไทยที่สุดแล้วนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะเคยพยากรณ์ไว้ว่าดวงยังดี ถ้าไม่ใช่จะเลิกดูดวงทั้งชีวิตคงจำกันได้ จะมีพรรคการเมืองถูกยุบเป็นข่าวใหญ่ สสกลายเป็นโมฆะ ก็อาจปรากฏให้เห็นประชาชนจะได้รับประโยชน์จากรัฐบาลใหม่ในหลายมิติทั้งด้านสังคม เศรษฐกิจ รัฐสวัสดิการ คนไทยจะกลับมาร่วมมือร่วมใจกันอีกครั้ง ด้วยความสามัคคี เมื่อปราบเดรัจฉีสังคมที่ลงถนนจนราบคาบ ราชรามัญพยากรณ์ เมื่อผ่าดวงของนายกลุงตู่ซึ่งต้องว่ากันอย่างตรงไปตรงมา ตามหลักวิชาโหราศาสตร์มอญ ซึ่งเป็นหลักวิชาที่มีมากว่า สี่พัน ปี ค่อนข้างมีรายละเอียดซับซ้อนมากมายในการวินิจฉัยดวงชะตาของบุคคลแต่ละบุคคล เพราะหลักเกณฑ์ที่ใช้แตกต่างกับโหราศาสตร์ไทยอย่างสิ้นเชิง นายกลุงตู่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้านเวลาตกฟากขออนุญาตเก็บไว้เป็นความลับ แต่บอกได้ชัดเจนว่านายกลุงตู่เป็นคนราศีมีน มีดาวประจำตัวเป็นดาวอาทิตย์ร่วมกับดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์เราย่อมทราบอยู่แล้วว่าหมายถึงยศศักดิ์ หลักฐานหมายถึงทหารหาญตลอดทั้งยังเป็นมิตรกับราศีเมษดวงเมืองที่มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำลัคนา ดาวศุกร์เป็นดาวที่บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นนักวางแผนแยบยลลึกซึ้งคล้ายขงเบ้ง ถ้าจะว่าไปแล้ววิชาลายพรางอำพรางนั้นสำหรับนายกลุงตู่ไม่ธรรมดา ดาวเสาร์ที่จ่ออยู่ในราศีกุมมิเคยให้พระคุณใดๆกับดวงชะตาของนายกลุงตู่แต่ดาวพฤหัสให้คุณกลับดวงชะตาลุงตู่ร่วมกับดาวราหูอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าพลิกฟ้าพลิกดิน หมายความว่าอะไรที่ว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้หมด และเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายตามกฎระเบียบและคุณธรรม นอกจากนี้ดาวมฤตยูที่อยู่ในราศีพฤษภจรพบกับดาวพฤหัสพื้นดวงเดิมยิ่งทำให้วิธีคิดวิธีการวางเกมและวิธีการรวบรวมสมัครพรรคพวกยิ่งแยบยลมากกว่าธรรมดาเป็นอีกร้อยเท่า ดวงดาวในด้านต่างประเทศประเทศในแถบเอเชียทั้งหมดให้ความเชื่อถือให้ความยกย่องในการบริหารจัดการของนายกลุงตู่ และไว้ใจเชื่อใจในหลายๆมิติเพราะที่ผ่านมาจากสถานการณ์โควิดเป็นผลงานประจักษ์ดวงหาวดาวเหินและคล้ายหนุมานอาสาที่หาวเป็นดาวเป็นเดือนเพื่อทำงานดับทุกข์ให้ส่วนรวมให้ลุล่วงจึงสรุปความว่านายกลุงตู่ยังมีดวงชะตาที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากนับจากนี้ไปอีกสามปีเต็ม วาสนาของคนไม่สามารถจะแข่งกันได้ผมในฐานะนักพยากรณ์มิใช่นักการเมืองที่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุกครั้งที่พยากรณ์ก็พูดแบบตรงไปตรงมาถ้าไม่ชัวร์ไม่พูดที่สำคัญไม่เคยรับเงินรับทองเป็นอามิสสินจ้างจากใครใดๆทั้งสิ้นแม้ส่วนตัวมิได้หลงไหลปลื้มอะไรกับนายกลุงตู่แต่ด้วยจรรยาบรรณเราก็ต้องว่าไปตามวิถีแห่งดวงดาวเพราะดวงดาวพูดความจริงเสมอจึงบอกได้ว่าจากดวงชะตาของนายกลุงตู่มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ถ้าผิดไปจากนี้วิชาโหราศาสตร์มอญก็คงจะอับเฉาเน่าพร้อมลงอัคคี แต่ถ้าตรงแม่นและชัวร์ก็ไม่ใช่เพราะว่าผมเก่งแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะครูโหรท่านเก่งและมีวิชาดีเพราะดวงดาวพูดความจริงเสมอราชรามันพิธาดวงแตกชวดนายกมีเกณฑ์ลี้ภัยไปต่างประเทศหมอดูโหราศาสตร์ฟันธงพิธาดวงแตกไร้เกณฑ์นั่งนายกเหตุริดรอนสถาบันพระมหากษัตริย์ลดอำนาจทหารจึงเป็นปฏิปักษ์ต่อสองเสาหลักของดวงเมืองเตือนหากดื้อดึงถึง สิบแปด ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก อาจถึงขั้นต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ ชี้ดวงกรุงรัตนโกสินทร์พฤหัสหนุนอาทิตย์ไม่มีทางแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง สำเร็จ พร้อมระบุดวงนายกรัฐมนตรีจะเป็นชาวราศีสิงห์จากพรรคเพื่อไทย ขณะที่ดวงทหารยังอ่อนกำลังจะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งในเดือนตุลาคม เผยมีเกณฑ์ปฏิวัติกองทัพ พร้อมทั้งเกิดสองเหตุการณ์ใหญ่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มทีเดียวสำหรับการฟอร์มรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคก้าวไกล พร้อมทั้งเตรียมเสนอชื่อให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีท่ามกลางกระแสต่อต้านจากเสียงส่วนใหญ่ในวุฒิสภา ซึ่งประกาศว่าหากก้าวไกลยืนยันที่จะแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง บรรดาวุฒิสมาชิกสวก็จะไม่โหวตให้นายพิธา ขณะเดียวกันนายพิธายังถูกยื่นตรวจสอบกรณีถือหุ้น ไอ ที วี ซึ่งอาจส่งผลให้เขาขาดคุณสมบัติในการสมัครสส ทำให้หลายฝ่ายเริ่มไม่มั่นใจว่านายพิธาจะมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยหรือไม่ ขณะที่สายมูก็อยากจะรู้ว่าดวงของนายพิธาตอนนี้เป็นอย่างไร มีบารมีมากพอที่จะเป็นนายกหรือไม่ อาจารย์ฟลุกหมอดูโหราศาสตร์ไทยได้คำนวณดวงชะตาของนายพิธาว่า นายพิธาเกิดวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนากัน ตอนนี้ดวงนายพิธาขึ้นชัดว่าไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน แถมมีดวงจะต้องลี้ภัยด้วยซ้ำ เนื่องจากดาวพฤหัสเข้ามรณะจึงเป็นอริกัน ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของครู ผู้ใหญ่ ผู้สูงวัย เข้ามรณะ ติดเกณฑ์ดวงช้ำ พินทุบาท ซึ่งเป็นเกณฑ์ใหญ่เกณฑ์หนึ่ง ดังนั้นยังไงสวก็ไม่โหวตให้นายพิธาเป็นนายก โดนเช็คบิลแน่นอน โดยจังหวะเช็คบิลนั้นรอแค่ราหูอย่างเดียว ซึ่งพระราหูจะมาเล็งลัคนากันในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงจะแตกตอนนั้น จริงๆแล้วดวงของนายพิธานั้นหากเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นนายกที่เข้มแข็งมาก เนื่องจากเมื่อครั้งเริ่มต้นกรุงรัตนโกสินทร์ได้ทำการฝังเสาหลักเมืองเพื่อผูกดวงเมืองในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ดวงเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์จึงเป็นราศีเมษธาตุไฟ ซึ่งธาตุไฟมีเสาหลักสามต้น คือเมษ ธนู และสิงห์ นายพิธาเป็นราศีสิงห์ ซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักเพลิง จึงส่งเสริมกับดวงเมือง แต่ดวงเมืองผูกไว้กับกษัตริย์และทหาร การที่นายพิธาริดรอนสถาบันกษัตริย์ และลดอำนาจทหาร ซึ่งเป็นสองเสาหลักของดวงเมือง จึงทำให้นายพิธาไม่สามารถขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้